สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโดนัทวันนี้ก็เราก็อยู่กันในเกม LEGO Jurassic Park นะฮะ วันนี้ เราก็ จะมาทำภารกิจ part ที่สองกันอีกแล้วนะ โอเคไม่อีกแล้วหรอกแค่ครั้งแรกช่างมันเถอะกูพูดปัญญาอ่อนไปนั้นโอเค ให้มันดูอลังการทำไงดู โอเค ก็ด่านนี้ผมเล่นไปแล้วนะ ให้ทุกท่านสังเกตข้างบนนะฮะว่าผมเล่นไปแล้วนะ มันจะเต็มเลยนะเพราะผมเล่นไปแล้ว ก็ ต้องขออภัยจากกับ ทุกท่าน คนดูทุกท่านเลยนะฮะ ที่ ผมเล่นไปก่อนนะฮะ ทีหลังผมจะไม่เล่นก่อนละ part ที่สามนี่ผมจะไม่เล่นต่อก่อนเลย ผมจะไม่เล่นก่อนอีกแล้ว ก็ต้องขออภัยอย่างมากนะฮะ กับ คนที่อยากดู คลิปของผมนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ โอเค ไม่เป็นไรหรอก รีบเถอะ โดนเหยียบซะงั้น <laughs> โอเคเอารถออก โดด ขุด นี่มันโครงกระดูกของแรปเตอร์นี่หว่า ประกอบเลย แรปเตอร์ ได้กรงเล็บแรปเตอร์มาฮะ สามารถ ฟันตะข่ายดอกไม้ข้างๆไอ้ตัวละครตัวนี้นะ สามารถฟันได้ แต่ก่อนอื่นผมจะเก็บเหรียญ ก็ได้คุยกันมาตั้งแต่วาร์แรกนะฮะว่า ยังไงก็ต้องเก็บเหรียญให้ครบนะฮะ ไม่ต้องครบก็ได้นะฮะเพราะว่าผมครบแล้ว แต่แค่ จะเก็บเหรียญเพราะว่าเอาตังค์พวกเนี้ยไปซื้อตัวละคร
I give up. You give it a try.
ตัวละครโคตรแพง
Uh, be careful. That rope's holding up, uh, some, you know, uh, oh, what's it called? Uh, no, it's on the tip of my tongue. Uh, delicate equipment. That's it. It was holding up a bunch of delicate equipment. Oh, uh,
ก็อย่างที่บอกใน part ใน
sorry.
Roblox นะว่า เกมเลโก้มันดังมากเลยนะ ถ้ามันดังภาคนี้มันดังก็ต้อง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ โอเค ปึ๊บ อ้าว เอากดไม่ได้ เอาช่างแม่ง โอเค แค่เหรียญเดียวเอง เนี่ยฮะ และกรงเล็บแรปเตอร์สามารถปรับพวกนี้ได้นั่นเอง เสียงผมจะเบานะฮะ ไม่ เป็นไรหรอก
Maybe one of the other dig sites has turned up something.
โอเค จะดัง ขึ้นนะฮะ
Ugh, all I keep finding are old coins.
What?
ตะข่ายมาทำไม
Really? That's amazing!
Huh? How so?
Well,
โอ้ย มาหา
until now, we had no idea that dinosaurs had any kind of culture, let alone a system of currency.
มึงไง ขออภัย กับ การจามของผมนะ แมงมุมแมงมุม
Ugh, remind me, what are your qualifications for being on this dig again?
ต่อยได้ไหม ต่อยได้จะดีมาก
I own a spade!
ไม่ได้จะต่อยนี่ จะต่อยแมงมุม แมงมุม มานี่ อ้าว เกือบ กูจะตกละ ไม่ กูไม่ต่อยแล้วกัน กูไม่ต่อยมึงละ จะไปไหนก็เรื่องของมึง ไม่สนใจมึงละ อ้า ตก นั่นไงกูว่าละ โอเค เอาไงดิ คือแรปเตอร์โดดขึ้นไม่ได้เลย โอเค นางเอกกับ พระ พระเอก ก็จะมา ฮะ เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อย โอเค ไปต่อ โอ้มีงาน
Okay, I figured out what's wrong with
อะไรให้ ทำอีกแล้ว แต่ผมจะไม่ดูเนื้อเรื่องแล้วนะฮะ เพราะเวลา ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ห้านาทีก็ถือว่ามากแล้วนะ มากพอที่จะนั่นแล้ว ในนี้ผมเอาของหมดแล้ว แสดงว่าผมไม่ต้องเอาตัวอะไรไปเข้าไปแล้ว ถ้ำนั้นเข้าได้เฉพาะเด็ก เด็กของในเด็กของอะไรนะ แคร์อะไรนะ นั่นแหละ นางเอกของ Jurassic World นะ หลานของ หลานของนางเอกนั่นเองนะ เข้าได้อย่างเดียวนะ ผมว่าไม่ต้องเสียเวลามาเก็บเหรียญหรอก มันเสียเวลามากเลยตอนนี้ อ้าว ใส่ไม่ได้ เอาไงล่ะ
Oh, yeah, that's much safer.
โอเค ต่อได้ แล้ว
It was really hard to just balance on it.
อืม อืม นี่ไง ได้ล้อแล้วมึง ง่ายๆ
Thanks.
โอเค
Yeah, that should stop it from leaning over and going around in circles all the time.
พัง ให้หมดคราวนี้ พังให้หมด ตอนนี้พังให้หมด ข้ามเนื้อเรื่องไป มา อันนี้ขึ้นมาเลย โอเค ชิปหายโอเค ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เข้าไปในบ้านมัน โอเค ดูเนื้อ เรื่องไปนะ
Who do you think you are? Hmm. John Hammond. I own an island, kind of biological preserve. Really spectacular, spared no expense. If I could just persuade you to sign off on the park, I could get back on schedule. What kind of park is this? It's right up your alley.
So you two, um, mm, dig up, dig up dinosaurs?
Well,
Try to.
Uh,
ไดโนเสาร์ <laughs> หมุนหัวเจ๊
It's... it's a dinosaur.
We're gonna make a fortune with this place.
Doctor Grant, my dear Doctor Sattler, welcome to Jurassic Park.
Jurassic Park ภาคหนึ่งนะ เนี่ย
How'd you do this? I'll show you.
โอเคครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะ ก็เต็มกันหมดนะ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย